นี่คือเพลงมิวสิกวิดีโอของทัช ธันเดอร์นะครับผม เป็นอัลบั้มที่โด่งดังมากนะครับในยุคนั้นนะครับ ก็ก็เลยเกิดเรื่องราวของการที่เฮียหอแล้วก็คุณ ปรัชญาปิ่นแก้วได้มาร่วมร่วมกันทำหนังเรื่องแรกของ อาร์ เอส นะครับและนี่คือเรื่องรองต๊ะแล่บแปล๊บ ผมก็เลยนำเสนอ วิดีโอเรื่องรองต๊ะแล่บแปล๊บให้ดูนะครับ อันนี้ดูรูปรูปปกนะครับ และภายในสวยงามมากนะครับ จากการที่ลองเปิดดูยังใหม่กิ๊กอยู่แพ็กเกจก็สวยลองมาดูกัน เปิดมาก็ยังแจ่มชัดสวยงามนะครับ โลโก้รองต๊ะแล่บแปล๊บ เป็นคอนเซ็ปต์ของหนังแนวเต้นนะครับเรื่องราวของ ทัช ณ ตะกั่วทุ่งที่ เป็นต้องการประกวดเต้นและเขาวันหนึ่งเขาไปเจอรองเท้าคู่หนึ่งที่มันสามารถมีการเต้นที่มีชีวิตชีวาขึ้นเพราะรองเท้าคู่นี้มันมีชีวิตชีวามีชีวิตขึ้นมาได้โดย ยุคของการเต้น เบรกแดนซ์เยอะมากแล้วก็มี
เอ็ม ซี Hammer อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเข้ามา มีอิทธิพลอยู่ตรงนี้
นี่คือฉากที่กระแสไฟฟ้านะครับเกิดปาฏิหาริย์ลงมายิงลงมาปู้ โดนรองเท้าคู่หนึ่งเข้าให้ และเป็นที่มาของรองเท้า คู่นั้นนะครับเกิดกระแสไฟฟ้ามามีชีวิตขึ้นมานั่นเห็นไหมครับเต้นใหญ่เลยติ๊ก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 ดุกดิกดุกดิกกันใหญ่เลยนะครับนี่เทคนิคสมัยก่อนนะครับแต่ประมาณนี้ยุคแปดสิบ เก้าสิบก็ประมาณนี้นะครับเป็นหนังแนวเต้นแนวแดนซ์นะครับ นี่ภาพสมัยก่อนของมีนางเอกชื่อวาสนาพูนผลนะครับแล้วก็มี มีดามีดาราเด็ก ในนั้นเรียกว่า ตั๊กบริบูรณ์ ตอนนั้นเขายังหน้าเด็กอยู่เลยนะครับผม
แล้วก็ยังมีวงอีกวงหนึ่งนะครับชื่อตอนนั้นยุคนั้นก็จะเป็นวงไฮแจ็คจากที่เขาเล่น เรื่องรองตะเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีเทปออกมาเลยเป็นของวงไฮแจ็คนะครับให้ความนิยม เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปรัชญาปิ่นแก้วก็เป็นฝีมือครั้งแรกนะครับผมพี่ปัดก็แสดงฝีมือได้ยอดเยี่ยมเราได้เห็นเทคนิคต่างๆของรองเท้านะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ
เพื่อนๆชอบใจไอ้คลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม และคราวหน้าเราจะมีวิดีโอตัวใหม่ๆมาให้ดูเป็นรีวิว เก่าๆทั้งหนังไทยหนังฝรั่งนะครับฝากขอบคุณด้วยนะครับผมสวัสดีครับ